อ๋อครับ เป็นไงครับให้เยอะไหม
ให้เยอะตักไม่อั้นเลยค่ะ
ครับ ตักเท่าไหร่ก็ได้นะ ครับ อิ่มเลยใช่ไหม ครับ
ไม่อิ่ม
ครับ
ก็เติมเรื่อยๆค่ะ พี่เขาบอกให้เติมได้เขาไม่ห่วง
คือทุกคนมานี่ต้องอิ่มใช่ไหมครับ ในช่วงโควิดอย่างเงี้ย
อะไรนะคะ
คือทุกคนมาต้องอิ่มใช่ไหมฮะในช่วงโควิดเงี้ยครับ
ใช่ค่ะทุกคนต้องอิ่มค่ะคือต้องช่วยกันนะคะช่วงนี้สถานการณ์เป็นอย่างนี้ด้วย
ครับ ครับ จะกินกี่ชามก็ได้ไม่อั้น
ใช่ค่ะจะกี่ชามก็ได้ค่ะ
ครับ50 บาทนี่กินได้กี่ชามก็ได้
ใช่ค่ะกินได้หมดแล้วก็เลือกเครื่องได้อีกด้วย
ครับ ปีกไก่
ค่ะ
อันนี้ข้อไก่นะฮะ
พ่อขอถั่วงอกดิบหน่อย ถั่วงอก ทานอย่างนี้ทานให้ทางร้านให้ทานฟรีนะคะ
อืม
ค่ะ
คนพิการทานฟรีครับ
ค่ะ ร้านแล้วเขาไม่ปิด
เป็นไงบ้างครับพี่รสชาติพอได้ไหมครับ ครับ ราคานี้พอได้เนอะ
ได้แล้วจ้า
เป็นไงครับอร่อยไหมครับ
แบงค์อะไม่รับเอ้ยขอโทษอันนั้นบ้างฝากรับของบ้างสิ250 กว่าบาท250 บาท
ที่รสชาติโอเคไหมครับ
ต้องมาช่วยเอาให้น้องเขาหารายได้
ก็ต่างคนก็ต่างไปต่อได้เนาะ เป็นไงครับอร่อยไหมครับ ราคานี้โอเคไหม เติมไม่อั้นเลยใช่ไหมครับ ทำไมถึงมีแนวคิดจากร้านเหล้าแล้วมาเปิดเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวครับ
ก็คือช่วงนี้อะค่ะ คืออยาก คือไม่มีอะไรทำด้วย แล้วก็อยากให้คนอุทัยได้ลองกินก๋วยเตี๋ยว พอดีแม่ทำก๋วยเตี๋ยวอร่อยด้วยค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็ราคา 50 บาท ก็คืออยากให้ลูกค้าได้อิ่ม อิ่มท้อง
ครับ
แล้วก็วิกฤตนี้ก็คือแบบต้องช่วยกันน่ะค่ะ 50 บาท
ครับ
คือต้องอิ่มเลย อะไรเงี้ยค่ะ ตักได้ไม่อั้น จะกินกี่ชามก็ได้ค่ะ
ครับอืมแล้วไปเจอวิกฤตโควิดรอบ3เนี่ยเหรอครับ
รอบ 3 รอบแรกก็หนัก รอบ 2 ก็ยังพอปิดแค่เดือนเดียว แต่รอบ 3 ก็คือยังไม่แน่นอนว่าจะเปิดตอนไหน
ครับ ครับอือฮึ
อันนี้ร้านโดนให้ปิดตั้งแต่เดือนอะไรคะเนี่ย
ก่อนสงกรานต์ค่ะ
ก็ยาวมาเลยใช่ไหม
ใช่ ค่ะ
อืม
ยาวมาเลย
ทำให้ไม่มีรายได้
ใช่ค่ะ ทำให้ไม่มีรายได้ แล้วก็น้อง ๆ ที่ร้านก็ไม่มีรายได้ด้วย แล้วน้อง ๆ ที่ร้านก็ขายประมาณของหวาน แล้วก็ลูกชิ้นย่างหน้าร้าน
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับน้องๆก็ขายลูกชิ้นย่างด้วยขา
ใช่ค่ะ
ยของหวานได้ด้วย
ค่ะ
อืมแล้วอย่างงี้เราก็มีเงินไปจ้างลูกน้องต่อที่มาช่วยในลูกร้าน
ค่ะ
ก็เลยร้านได้ไปต่อ เป็นไงบ้างคะผลตอบรับหลังจากที่เราปรับเปลี่ยนแบบนี้
ก็ลูกค้าชอบค่ะ แล้วก็สำหรับบางคนที่แบบตังค์แบบหายากเนาะช่วงนี้ ก็เขากินอิ่ม ทางร้านรู้สึกโอเคค่ะ แล้วก็ประทับใจด้วยค่ะ
ครับอืม
เหมือนช่วย ๆ กันค่ะ
ก็จะเปิดไปจนกว่าร้านจะเปิดได้
ใช่ค่ะ แต่ถ้าร้านเปิดได้ก็อาจจะเปิดตอนช่วงกลางวันให้ลูกค้าได้กิน ใช่ค่ะ
เพราะลูกค้าส่วนใหญ่มาก็เริ่มติดใจรสชาติแล้ว
ใช่ค่ะ แต่ถ้าทางร้านจะมีนโยบายแบบประมาณให้คนพิการหรือคนเร่ร่อนทานฟรีนะคะ ค่ะ
อืม
ค่ะ